สวัสดีค่ะ ชื่อนุ่มนิ่มค่ะ สุภัตรานพคุณค่ะ เป็นเจ้าของร้านมาเทอร์คาเฟ่ค่ะ ทำไมร้านถึงชื่อว่ามาเทอร์คาเฟ่นะคะ เพราะว่ามองว่าคำว่าแม่เนี่ย คือทุกคนต้องกลับบ้าน แม่คือทุกอย่างค่ะ คือศูนย์รวมของคำว่าบ้าน แล้วพื้นที่ตรงนี้ก็เป็นพื้นที่ของคุณแม่ สูตรอาหารทั้งหมดก็มาจากคุณแม่เช่นกันนะคะ เราก็เลยตั้งชื่อร้านว่ามาเทอร์คาเฟ่ค่ะ เราอยากให้ทุกคนกลับมา ลิ้มรสฝีมือแม่ เพราะว่า อาหารจานโปรดของเราตอนวัยเด็กก็คืออาหารจาก ฝีมือของคุณแม่นะคะ เราก็เลยอยากทำพื้นที่มาเทอร์คาเฟ่ตรงเนี้ยเป็นศูนย์รวมของทุกบ้าน เป็น safe zone ของทุกคน ซึ่ง เราก็รักที่นี่มากๆ แล้วก็เป็นบ้านเกิดด้วยอะค่ะ อยากให้ทุกคนกลับบ้าน ทำไมถึง มาทำไกลจัง อยู่ในหุบเขาอะไรอย่างเงี้ยอยากอยู่ท่ามกลางธรรมชาติค่ะ อยากให้ทุกคนกลับมา สัมผัสวิถีชีวิตบ้านๆ อยู่กับทุ่งนา อยู่กับ ทุ่งข้าวโล่งๆ มองไปมีภูเขาเล็กๆ ซึ่งสหัสขันธ์เราก็เป็นเมืองท่องเที่ยวอยู่แล้วนะคะ เราอยากให้ทุกคนเนี่ย รู้จักสหัสขันธ์เยอะๆ รู้จักบ้านสิงห์สะอาดค่ะ อยากให้ทุกคนกลับบ้านแค่นั้นเองค่ะ ผัดไทยมาเทอร์นะคะ ก็คือย้อนไปเมื่อแบบ 20 ปีก่อนเนาะเป็นผัดไทยของคุณแม่ค่ะ ตั้งชื่อว่าเป็นผัดไทยมาเทอร์เนี่ยก็มาจากผัดไทยฝีมือแม่เนาะเป็นสูตรลับของคุณแม่เลย แล้วก็น้ำซอสผัดไทยมาเทอร์เนี่ยก็เป็น น้ำซอสต้นตำรับของคุณแม่นะคะ ย้อนกลับไปเมื่อ 20 ปีก่อนค่ะ เราขายอยู่ที่ ดอนเมืองค่ะ ถนนสงประภาสาขา1เนาะตอนนี้ปิดแล้ว แล้วก็ มาขายที่หลังมอรังสิตค่ะ ชื่อร้านว่าผัดไทยมาเทอร์ค่ะ ช่วงนั้นก็ขายดีมากๆค่ะ ต่อคิวแทบไม่ทันเลย เพราะว่ารสชาติผัดไทยของเราเนี่ยไม่เหมือนที่อื่นนะคะ มันจะกลมกล่อมมาก เผ็ดเปรี้ยวหวานค่ะ ก็อร่อยลงตัวค่ะ ต้องลองเท่านั้นนะคะ ต้องมาลองที่มาเทอร์คาเฟ่เท่านั้นค่ะ ผัดไทยจาก สูตรลับของคุณแม่จริง ๆ แล้วก็กลั่นออกมาจากความรักของแม่ที่มอบให้แก่ลูกชายอะนะคะ เราอยากให้ทุกคนมา กินผัดไทยจากความรักของแม่ แล้วก็สูตรลับจากต้นตำรับคุณแม่กันเยอะๆนะคะ พิกัดร้านของเรานะคะ ตั้งอยู่ในหมู่บ้านสิงห์สะอาดค่ะ ซึ่งอยู่ทางท้ายหมู่บ้านเลยนะคะ จะติดกับหุบเขาภูสิงห์ค่ะ อยู่หลังภูสิงห์นะคะอำเภอสัสขันธ์ค่ะ ซึ่งเป็นอำเภอแหล่งท่องเที่ยวนะคะ จังหวัดกาฬสินธุ์ค่ะ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนนะคะ ที่มาท่องเที่ยวอำเภอสัสขันธ์เนาะมาดูไดโนเสาร์หรือมาไหว้พระมาเที่ยวสะพานเทพสุดานะคะ ก็ฝากคาเฟ่ลับค่ะเล็กๆนะคะ ท้ายหมู่บ้าน ชื่อว่ามาเทอร์คาเฟ่ค่ะ มีอาหารและเครื่องดื่ม มีสูตรลับของแม่นะคะ คือผัดไทย จากความรักของแม่นั่นเองนะคะ ก็อยากให้ทุกคนมาทานกันเยอะๆค่ะ